สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ทำไมศัตรูยังต้องยอมปล่อยคุณไป ไป <laughs> เอ๊ะยังไง เอ่อ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ครบไหม ขาดอีกหนึ่งตัว มาค่ะ มาดูว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ ตัว E ตัว O ตัว A โอเค ตัว J นะคะ สองตัวสุดท้ายเป็นตัว X กับ H นะ มาดูพลังงานรวมหรือว่าพลังงานช่วงนี้กันนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟัง random เนาะ Oh my god Wow The Lovers Two of Cups โอ้โห อุ้ยขนลุก แอบขนลุกเล็กน้อย ใครมองหาความรักคะอุ้ยขนลุก ใครกำลังมองหาความรัก ใครที่เป็นคนโสด ดวงความรักมาคือแบบชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ อันนี้คือชัดตาแตกแล้วนะคะ สุดๆแล้วนะ มาแบบว่า ปีนี้เนาะ ปีนี้ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินสี่ สองเดือนถึงสี่เดือนนะคะ จะได้พบกับแบบคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีอ่ะแต่ว่าจะใช่จะชอบไหมคุณไปเลือกเอาเนาะ แต่ใดๆก็ตามเนี่ย อืม ยังไงก็จะได้เจอ ทำบุญมาร่วมกันหรือว่าใดๆกัน <laughs> ทำบุญทำอะไรมาใดๆร่วมกันนะคะ ยังไงก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้เจอ จะเป็นคนที่น่ารักมากๆด้วยนะ ส่วนคนที่มีคู่ ยังไงอันเนี้ย อื้อหือ บอกเลยว่าเป็นแบบ long term อะเป็นความรักระยะยาวระยะไกลนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบโคตรชัดเลย ชัดในที่นี้ ความหมายคือ ทั้งสองคนนะคะ มีความรู้สึกความนึกคิดคล้ายๆกัน คือคำว่าชัดของเราเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า อ๋อไม่ทะเลาะกันเลย หรือว่าทุกอย่างเคลียร์หมดอะไรอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในเรื่องนิสัยในเรื่องการปรับตัวค่ะ มัน มันต้องมีอยู่แล้วอะในทุกๆคู่อะ แต่อย่างน้อยๆอะ ไพ่เซตเนี้ย โคตรคู่เนี้ย บอกเลยว่า ยังไงก็ตามเหมือนแบบคุณสองคนจะไม่ยอมปล่อยมือกันนะ หรือว่ามีอะไรจะพยายามประคองกันไปให้ได้จนถึงที่สุด หรือว่าจนกว่าคนใดคนหนึ่งอะจะรู้สึกว่าเฮ้ย อืม ความสุขมันเริ่มน้อยลงอะ เรียกได้ว่าแบบ ถ้า อีกคนนึงไม่ถอยอะ เขาเรียกเอาใหม่สิ ถ้าคนนึงไม่ปล่อยมือก็จะ ก็จะพยายามประคองกันไปให้ได้แบบนี้ค่ะ แต่ในความรู้สึกของเรา เรารู้สึกว่า มันมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่เยอะนะ มันมีความประนีประนอมกันอยู่กันเยอะมากอะ เราถึงรู้สึกว่าให้มีเรื่องอะไรก็ตามนะ ยังไงก็ต้องวนกลับมาเจอหรือว่าแบบพยายามจะไปต่อกันให้ได้อะ เพราะความสุขเยอะมากเลยนะ ความสุขแบบโอ้ย ทะลุตาแตกแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบ <laughs> energy แห่งความรักคือแบบห้องหัวใจจะเป็นสีชมพูไปมากกว่านี้เนี่ย ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีเลยนะคะ ยังไง ทำอะไรไว้ยังไงก็ต้องได้เจอกัน ทำบุญมาด้วยกัน อธิษฐานมาด้วยกัน ยังไงก็ต้องมีโอกาสที่จะได้เจอกัน แต่เจอแล้วเนี่ยจะ อืม ปรับกันในรูปแบบไหนเนี่ย อันและอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่คู่ แล้วแต่สไตล์ของ ของตัวเองเนาะ แต่รู้สึกว่าต่อให้คุณสองคนแตกต่างกันยังไงนะ มันก็ มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ อืม อยากเฟดหรืออยากถอดใจอ่ะ มันเป็นฟีลลิ่งของคนสองคนที่อยาก อยากอยู่ด้วยกัน อยากอยู่ข้างๆกัน อยาก support กันนะคะ มัน มันเป็น feeling ของคนที่แบบ เราไม่อยากใช้คำว่ารักไม่มีเงื่อนไขนะ ใช้ว่าคำว่ามีแต่ว่ามันน้อยแล้วกัน แต่มันเป็น มันเป็นหัวใจของ คนสองคนที่ ต่างคนต่างก็แคร์กันและกันมากๆ มากๆๆๆๆมากๆเลยนะคะ ยิ่งอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะยิ่งแบบ ยิ่งมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก ความรักบอกเลยนะ ช่วงแรกอะที่คิดว่าหวานที่คิดว่าเป็นโปรโมชั่นนะ อยู่ไปเรื่อยๆเยอะๆอะ สุขใจอิ่มใจใจชื้นมากกว่านั้นนะคะ แบบรักกันฉ่ำใจคือมันแบบ หืม คือคู่นี้นี่ เรียกได้ว่าเราเรายังนึกไม่ออกเลยนะ ว่าเขาจะมีเหตุผลอะไรที่แบบ คือถ้าจะอีกคนจะยอมปล่อยมือมันมันจะมีเหตุผลเดียวคือไม่ใช่เหตุผลว่าไม่รักกันแล้วนะแต่จะเป็นเหตุผลที่ คนนึงมาบอกอีกคนนึงว่าแบบเออเรารู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนเรามีความสุขน้อยลงอะและอีกคนนึงจะแคร์ว่าโอเค งั้นไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะคะแต่ว่าถ้า เอ่อคุณยังมีความสุขอยู่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างโอเคอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะ ปัญหาอุปสรรคอะไม่ใช่ ไม่ใช่เงื่อนไขเลยความสุขต่างหากที่เป็นเอออันนี้แปลกไหมจะไม่ใช่คู่ที่เจอปัญหาแล้วแบบหลุดมือออกจากกันนะแต่จะเป็นคู่ที่ ที่แบบ มันไม่เชิงห่วงความสุขนะแต่เหมือนเหมือนมีความสุขเป็นที่ตั้งอะ เหมือนมีความสุขเป็นที่ตั้งด้วยความที่แบบไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรเขาจะพยายาม ประคองกันไปให้ได้อยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้น ปัญหาไม่ ไม่สามารถทำอะไร คู่นี้ได้แต่ความสุขต่างหากความสุขเนี่ยจะเป็นโจทย์จะเป็นโจทย์ใหม่จะเป็นโจทย์ที่แบบเอ๊ะฉันจะทำยังไงให้เธอมีความสุขแล้วความสุขที่ฉันให้เธอเนี่ยมันมันพอไหมมันโอเคไหมเราว่าเราโอเคแล้วยูโอเคหรือเปล่ามันจะเป็นฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้นะอืม มาค่ะ ทำไมศัตรูยังต้องยอมปล่อยคุณไป อืม อืม เจอคนเอาเรื่องเนาะ King of Wands นะคะ สู้ไม่ถอยเนาะ ไม่กลัวก็มาดีครับ <laughs> ว้าว Nine of Cups อือหือ ขนาบซ้ายขวาเลย Oh my god Nine of Cups Queen of Cups อือหือ เราเจอกันบ่อยนะคะแต่ดีใจที่ได้เจอขอบคุณค่ะ Five of Cups ว้าว ขนลุกนะเนี่ย คุณเป็นคนคุณเขาเรียกอะไรเป็นคนคนจริงเนาะ คนจริงที่แบบไม่ได้ ไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีลมหายใจเพื่อล้อเล่นกับอะไรบนโลกใบนี้เลยนะ เป็นคนที่แบบพึ่งพาตัวเองได้แบบสุดๆอยู่แล้วฉะนั้นยากมากนะถ้า เอ่อถ้าจะมีใครแบบ เหมือนจะแบล็กเมลคุณหรือว่างัดข้ออะไรกับคุณอะเพราะเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะจัดการกับทุกเรื่องได้ทุกได้แทบทุกสิ่งทุกอย่างอะเหมือนแบบไม่ไม่ได้พึ่งคนอื่นอะ พอคุณไม่ได้พึ่งคนอื่นแล้วพึ่งตัวเองแบบส่วนใหญ่แบบเต็มๆอะ คนอื่นเขาจะมีอิทธิพลกับตัวคุณนะได้น้อยมากๆเลยยิ่งคุณแบบยืนเต็มสองขาได้มากแค่ไหนนะ คนอื่นจะมีอิทธิพลแบบ หรือแทบจะไม่มีอิทธิพลใดๆกับคุณเลยคือเขาอาจจะทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆอะแต่ด้วยความที่แบบ พอพึ่งตัวเองได้อะยืนบนขาของตัวเองอะ มันจะเกิดอุปสรรคมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามอะคุณปรับเปลี่ยนเกมได้หมดไงเหมือนคุณเป็นหัวเรือ หรือว่าจะเป็นหางเสือก็ได้เนาะคือแบบเป็นอะไรที่มันแบบบังคับทิศทางลมได้อะ ไม่ได้ไม่ได้หวั่นกลัวเนาะว่าจะต้องเจอกับ พายุอุปสรรคอะไรอะ ความเชื่อมั่นก็มีโคตรเยอะนะ เชื่อมั่นแต่ไม่ได้มั่นหน้ามั่นโหนกนะแต่คือเชื่อมั่นเนี่ยเชื่อมั่นหมายความว่า เชื่อว่าตัวเองจะผ่านไปได้เชื่อว่าตัวเองมีความสามารถเชื่อว่าปัญหามีทางแก้เชื่อว่าชีวิตจะดีกว่านี้เชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะจะพาตัวคุณน่ะ ไปมีชีวิตที่ดีกว่าเสมอคือแบบ มันฐานมันแน่นมากๆอ่ะแน่นเอียดเลยแน่นเอียดแน่นทางใจนะคะจิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวกับอะไรเลยไม่หูเบาด้วยนะ ไม่หูเบาไม่หูเบานี่ไม่ใช่แค่ว่า เชื่อคนง่ายนะแต่ไม่หูเบาคือไม่หวั่นไหวกับคำติฉินนินทาด่าทอ คือใครพูดอะไรมา เหมือนคุณจะหันไปมองเลยว่าถ้าชีวิตคนที่พูดอะไม่ได้ดีไปกว่าคุณอะคุณจะมองแล้วแอบยิ้มนิดนิดนึงอืมขอบคุณที่สั่งสอนหนูนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบไปเยาะเย้ยอะไรเขาหรอกเนาะ เพราะคุณรู้อยู่แล้วไงว่า คนส่วนใหญ่ที่พูดจาถากถางกันนะกันแหนหรือว่าเสียดสีตีไข่ใส่คุณน่ะ ส่วนใหญ่ชีวิตเขาไม่ได้ดีไปกว่าคุณหรอก ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาก็จะไม่พูดแบบนี้หรอกคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะรู้ว่ากว่าจะมายืนถึงจุดนั้นน่ะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างมันต้องเจออะไรบ้างนะคะจิตใจเขาจะอ่อนโยนมากกว่านี้ ฉะนั้นคนที่พูดอ่ะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรนะอินซีเคียวอ่ะไม่มั่นคงอ่อนแอพออ่อนแอก็ ถมถุยคนอื่น ทำให้ตัวเองสะใจและมีความสุขไปวันๆแต่ว่า ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับความจริงหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างก็เลย เหมือนทำสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะเบี่ยงประเด็น เบี่ยงความจริง ที่ว่าจริงๆเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากทำนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้กล้าหาญมากพอ ฉะนั้นพอเห็นคนอื่นที่กล้าหาญมากพอ คนที่แบบ ลุกออกไปทำตามความฝันแล้วทำมันให้สำเร็จอะ มันก็จะเลยแบบร้อนๆนิดๆ ร้อนๆ ร้อนๆ ร้อนๆคันๆ อืม อิจฉาไหมเหรอ อืม อิจ อิจฉาก็ใช่นะ แต่เจ็บใจมากกว่า แต่ถึงเจ็บใจยังไงอะ ความกลัวในหัวใจของเขามันก็ท่วมท้นใจ ท่วมท้นเสียจน อืม เขาทำได้แค่นี้ค่ะ ทำได้แค่ สะกิดระหว่างว่าคุณจะเกิดบาดแผลแล้วเจ็บแบบเขามั่ง แต่จริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเนาะ แล้วก็ จะบอกว่าผู้อารักขาคุณเพียบเลยนะ เพียบแบบเรียงหน้ากระดานเลยอะ คือแบบ กว่าใครสักคนนึงจะแตะต้องหรือว่าถึงตัวคุณได้เนี่ย ผ่านด่านเยอะนะคะ เอ่อ ไม่ได้แปลว่ามันจะสามารถป้องกันแล้วก็คัดกรองทำให้คุณไม่บาดเจ็บอะไรเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ใน ในความหมายของทีม support หรือว่าทีมอารักขา ที่ตัวคุณมีอะ ในความหมายก็คือ ต่อให้คุณไปเจ็บมาหนักแค่ไหนอะ คุณจะมีใครสักคนรอคอยอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยหายไป ความรักความศรัทธาที่เคยมีกับคุณมาเท่าไหร่ จะยังอยู่ตรงนั้นเสมอ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนซุปเปอร์โคตรชาร์จแบตอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอะ แบตหมดปุ๊บไปเสียบปลั๊กแล้วปึ้ง กลับมาเต็มอ่ะ อืม อารมณ์ประมาณนั้นเลย อืม skill ความสามารถของคุณเนี่ย บางทีมันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนที่แบบทำอะไรเจ๋งมากๆนะ บอกโอ้ยไม่เคยเห็นคนเก่งขนาดนี้มาก่อน ไม่ใช่นะ จริงๆแล้วอะความสามารถของของตัวคุณอะคือการปรับเปลี่ยน ยืดหยุ่น แบบไม่ยึดติดกับอะไรจนมากเกินไปอะ ในความหมายก็คือสมมุติว่าถ้าคุณทำธุรกิจแล้วกันเนาะ ทำธุรกิจเนี่ยเอาทำแล้วล้ม อ่ะ ถอย ทำตรงนี้ผิด อ่ะ ถอย ทำตรงนี้ยังไม่สำเร็จ อ่ะ ไม่เป็นไร ลองอันนี้ใหม่ หรือว่า เอ๊ะ อันนี้เหมือนทำท่าจะเป็นไปได้ไหน ลองแก้สถานการณ์อีกทีสิ คือมันลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ย จะไม่ได้เป็นคนที่ ดื้อด้านอ่ะ อืม รู้ว่าชีวิตจังหวะชีวิตตรงไหนควรเดิน ตรงไหนควรถอย ตรงไหนควรแบบทบทวนนะคะ หรือว่าตรงไหนควร ควรลองซ้ำอีกที แล้วก็คุณไม่ค่อยยึดติดกับอะไร เช่นสมมุติว่า เอ่อ ทำงานออฟฟิศมาทั้งชีวิตเนาะ โดน lay off เอ้า ไปเป็นแม่ค้าก็ได้ ไม่เป็นไร ไปขับแกร็บก็ได้ ไป เอ่อ ไปเรียนใหม่ก็ได้ ไปหาวิชาใหม่นะคะ ไปขายกับข้าว ไปทำออนไลน์ ไปทำอาชีพแบบอะไรอะ เป็นอยู่สวนอยู่อะไร ปลูกผักปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย คือได้หมด ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือทำอะไรก็ได้อะ ขอแค่ให้มันมีทางออก ให้มันได้ลองทำอะ คุณ คุณไปตรงนั้นได้หมดนะคะ เอ่อ ที่มัน ที่มันน่ากลัว คือ เวลาคุณทำอะไรอะ อย่างที่บอกคุณ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้แบบใช้ชีวิตเล่นๆ หายใจทิ้งไปวันๆนะ ฉะนั้นน่ะ เห็นว่า ในช่วงที่คุณอาจจะแบบสะบักสะบอมหรือว่าล้มลุกคลุกคลานน่ะ คุณเก็บเป็นประสบการณ์ทั้งหมดนะ แล้วเดี๋ยวมันจะได้เอามาใช้ใน ในเรื่องของอื่นๆ คือแบบในทุกๆความล้มเหลวอ่ะ มันเป็นบทเรียนให้กับคุณได้หมดนะคะ มัน อันนี้นึกถึงเรื่องอะไรนะ นึกถึงอันนี้เลย เอ่อ คนที่เขียน เขาเรียกอะไรอะ นวนิยายหรือเปล่า ถ้าเราเรียกผิดขออภัยเนาะ เอ่อ เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะ คุณ เจ เค โรลลิง เนาะ เป็นที่แบบ เป็นคนที่แบบ เขาบอกว่าอะไรนะ ตอนที่เขาเขียนเหมือน เหมือนคนที่ล้มเหลวที่สุดในชีวิตแล้วอะ แต่เขาก็โด่งดังแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลจากการเขียน เอ่อ หนังสือเรื่องนั้นนะคะ ชุดนั้นนะ ทั้งชุดเลย ฟีลลิ่งคุณเป็นแบบนั้นเลย เป็นแมวเก้าชีวิตก็ได้นะ แต่มี มีมากกว่านั้นบอกได้เลย คุณจะล้มลุกคลุกคลานหรือคุณจะทำอะไรก็ช่างอะ เดี๋ยวคุณจะไปจับพลัดจับผลูหรือจะไปเจอจังหวะชีวิตของตัวเองจนได้อะ เรียกได้ว่าเหมือนแบบ เหมือนคุณเซตหัวใจไว้ที่ความสำเร็จอะ คอยดูได้เลย หนึ่งปี สองปี สามปี กี่ปีก็ช่างไม่รู้อะ เดี๋ยวคนอื่นๆอะจะได้รับฟังข่าวดีว่าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ใจมันกล้าหาญอยู่แล้วเนาะ ใจมันสู้ไม่ถอยอะ แล้วใจดีใจเด็ด ใจมั่นคง ใจเด็ดเดี่ยว มีความ มีความมองทั้งระยะไกลและระยะใกล้นะ คือแบบไม่ได้แบบว่า คิดแต่เรื่องการเรื่องงานอย่างเดียวโดยไม่สนใจเรื่องอื่นนะ จะบอกว่ายิ่งคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินมากเท่าไหร่อะ คุณยิ่งกลับมาทำงานในหัวใจของคุณมากเท่านั้น เพราะว่า สิ่งแวดล้อมอะค่ะ มันสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแบบ ยังไม่ค่อยลงตัว แสดงว่าพื้นที่ในใจก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ก็ค่อยๆทำงานกับ กับใจไปเรื่อยๆเนาะ ดูว่า มีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ ลักษณะของคนแบบเนี้ยมันเป็นคนที่แบบ สู้ไม่ถอยอะสู้สุดจิตสุดใจ ในความสู้อะคือแบบสู้จนคิดดูอะศัตรูเขายังยังต้องยอมปล่อยอะคือคุณสู้ขนาดไหนอะใจคุณได้ขนาดไหนนะคะ ต้องเก่งขนาดไหนอะเขาจนเขาจนเขารู้สึกว่าเออ ปล่อยไปเถอะไม่ทำอะไรแล้วหรือว่าบางทีแบบ อืมฉันก็อยากจะทำอะไรเธอเนาะแต่แบบเธอก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรกลับมาที่ฉันนี่นาเธอก็ไม่ได้เคยมา มาทำอะไรไม่ดีใส่เหมือนอย่างที่เราบอกคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องชีวิตของคุณจริงๆนะคุณไม่สนใจคนอื่นหรือใครคนรอบข้างเลยอะเขาจะใส่ร้ายเขาจะทำอะไรคุณก็ช่างไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสายตาไม่ได้อยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณ แม้แต่น้อยเลยนะคะฉะนั้น สิ่งที่พวกคนเหล่านั้นทำอะไรอะ มันไม่ได้เกิดผลไงมันเป็นมันเป็นเหมือนชกลมอะการต่อสู้ว่างเปล่าอะมันไม่มีคู่ต่อสู้อะคุณ คุณทำตัวเองเหมือนเป็นมนุษย์ล่องหนอะไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนไม่ต้องไปรับความเจ็บปวดไม่ต้องไป เอาตัวไปกระโดด เด้งรับเวลาเขาสาดใส่สาดโคลนโยนขี้หรืออะไรก็ช่างอะมันไม่มีเลยสลายตัวสลายตน ตรงนั้นไปเลยนะคะเหมือนย้ายจิตย้ายใจไปแบบ ไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าไม่ให้ค่าเนาะบางคนก็จะเรียกลักษณะอย่างนี้นะคะไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่มันไม่ได้เป็นแบบ ignore นะมันไม่ได้เป็นการเพิกเฉยหรือว่าละเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะอยากสอนเขาเงียบๆมากกว่าเหมือนแบบ จ้ะเธออยากร้ายกับฉันเบอร์ไหนเชิญเอาให้เต็มที่เอาให้สบายใจ ปลดปล่อยมันออกมากรีดมันออกมาสิคะความไม่สบายใจของคุณกรีดมันออกมาระบายมันออกมาคือ